มื้อนี้จะพามาผัดหอยขมกันเด้อจ้า ว่ามีหยังแหน่นี่คือกระชายหนึ่งต้นเด้อจ้า กระเทียมนะคะ กระเทียมกีบแกะกีบนะคะ แล้วพริกชี้ฟ้าเด้อจ้า ตามใจชอบเฮาได้เลยนะคะ เนาะก็ อันนี้คือใบโหระพานะคะไว้ใส่เนาะ อันนี้ก็หอยขมตัดก้นเรียบร้อย ไปตำพริกก่อนเด้อ มาตั้งกระทะได้ที่แล้วค่ะ ก็ใส่น้ำมันน้อยนึงเข้าไปนะคะไว้เนาะ หยอดน้ำมันเข้าไป ให้น้ำมันมันร้อนได้ที่น้อยนึงนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะเราก็ มาเอาพริกที่เราโขลกไว้นะคะตำไว้นะคะ เอามาลงผัดเนาะ ผัดพริก เครื่องแกงของเฮานี่ค่ะ ให้มันเหลืองๆเนาะผัดไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้มันติดกระทะ ผัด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  ผัดเรื่อยๆ พอมันเริ่มได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศแล้วนะคะ โอเค เริ่มมีกลิ่นออกแล้วเด้อค่ะ อ้าว พอมีกลิ่นแล้วเราก็ใส่ หอยที่เราตัดก้นไว้เรียบร้อยนะคะ เอา ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ผัดก่อนเนาะ คลุกเข้าให้มันเข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราบ่ผัดเดี๋ยวพริกมันจะติดก้นกระทะเด้อค่ะ นั่นแหละ เราก็ปรุงได้เลยเด้อจ้า อันนี้ก็คืออันซีอิ๊วขาวเด้อจ้า ใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ผงนัวนะคะชูรสเฮานี่แหละ อันนี้ก็น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ เครื่องปรุงมีซ้ำนี่แหละ แล้วก็เฮาเอาน้ำพริกที่อยู่ในครกนะคะเฮาอย่าไปล้างทิ้งเด้อเฮาก็ล้าง เฮามาผัด พอ แล้วเฮาก็ ตั้งไฟไว้ให้มันร้อนนะคะให้มัน เฮ็ดให้หอยมันสุกนะคะ บ่ต้องผัดนานปานใดนะคะตัวนี้ ในระหว่างนี้ก็รอหอยให้มันสุกเลยค่ะ ใผจะเร่งไฟก็ได้เด้อ ไฟกลางๆ นะคะ ตบท้ายด้วยน้ำมันหอยด้วยค่ะ ใส่น้ำมันหอยเข้าไป ตอนที่หอยมันจะสุกแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำมันหอยตบท้ายนะคะ ปรุง เราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ สามารถซิมรสชาติได้ค่ะ ว่าพอดีหรือยัง ขาดเหลืออิหยัง เราสามารถเติมได้ตามรสชาติที่เราชอบนะคะ อันนี้มันจืดไปก็สิใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงนะคะ เพิ่มน้ำตาลไปหน่อยนะคะ สามารถซิมรสได้อีกรอบนะคะ ถ้าพอดีแล้วก็พอนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราก็มาคลุกเอากับความร้อนนะคะ ใบโหระพามันจะได้แบบสีสดใสน่ากินนะคะ สีเขียวน่ากินนะคะ จะบ่สุกเกินไปนะคะ เนาะ เฮ็ดบ่ยากค่ะ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้ว ผัดหอยขมนะคะ เอาไปกินกับข้าวดูดจุบๆ แซ่บหลาย